ภาพนี้ดูออกไหมครับว่าเป็นที่ไหนในกรุงเทพนะครับผมพยายามดูแล้ว ดูยังไม่ออกนะครับเป็นแยกใหญ่ แล้วนี่ก็เป็น ทางม้าลายที่จอด มีร้านศาลาไอศครีม ชื่อชัยเบเกอรี่นะครับ เป็นติดไฟแดงนะครับ ยังดูไม่ออกนะครับว่า ทั้งเมื่อตอนต้นกับตรงนี้นี้ จะเป็นที่ใดในกรุงเทพนะครับแต่ว่าผู้คนการจราจรนี้ค่อนข้างจะคับคั่งนะครับ แล้วนี่ก็คือที่ มิวสิกวิลล่าครับ นางเอกของเรื่องครับคุณมนฤดียมาภัยเป็นแม่จอมยุ่งนะครับหนังชื่อ แม่จอมยุ่ง location ที่ถ่ายทำให้เห็นด้านนอกนี้จะมีอยู่แค่ สองสาม ฉากแค่นี้แหละครับ วันนี้ก็เลยนำมาฝากสั้นๆนะครับหนังเรื่อง แม่จอมยุ่งที่ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ฝากด้วยนะครับว่าช่วงต้นๆที่เห็นเป็นแยกใหญ่ๆคือแยกใดในกรุงเทพนะครับเพราะว่ายังดูไม่ออกเลยนะครับ